สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ท่าทราย บ่อทรายเสี่ยแบงค์นะคะ โอ้โจโจตักตักตัก นู้นน้องน้ำเงินน้ำเงิน นำเงินก็จอดอยู่นู่นนะคะ พอดี เศรษฐี ตีเล็ก
ไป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 ที่
ก็เศรษฐี
ยาวเกิน เอ๋ชอบไหมดิหัวเกียร์แบบนี้ดิ
อะไร แบบไหน
เนี่ยมาดูดิ
ไหนอ่ะ
เนี่ยเขาจะเอาอย่างนี้แหละ
เจ๊เอ๋
เอาอย่างนี้เลยนะ
ของช่างเอี๋ยวใหญ่เท่านี้ไหม
อุ้ย ยาวแต่เล็กอ่ะ
ไม่ยาวใหญ่อย่างนี้ไหมของช่างเอี๋ยวนะ
เฮ้ยเขาพาปุ๊บปุ๊บ
<laughs>
ไป
ไปจอบก่อน
โอ้ยจอบก่อน
จอบก่อน
ไป
อย่าได้ยินนะ
ไปแล้วครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
นี่ก็ทรายนะคะทรายดูด ดูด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  ดูดทราย ก็ ผู้รถใครอ่ะสีชมพูอ่ะ
นี่แหละ นี่นะ
นี่ก็บ่อทรายนะคะนู้นดูดดูดดูดขึ้นมา ก็ล้าง ก็นี่ทอยจากตรงนี้ไปสต็อกข้างหน้า ประมาณนั้น อันนี้รถตอนนี้วิ่งดินนะคะ โอ้ย จะตกไหมน่ะ ดูว่าแมคโครน่ะ ฮะ
ไม่โต
ไม่ตกเหรอ เสียวว่ะ ดูว่ะ จกจก
เอาพี่ต้นอยู่ไหนวะไม่เห็นพี่ต้นพี่ต้นจะออกแล้วมั้งเหรอ
ตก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  นี่เรา นั่งรอเสี่ยแบงค์นะ เสี่ยแบงค์จะมาคุยด้วย อ๋อ <laughs>
คุย ธุรกิจพันล้าน ก็
พอเหรอพันล้านร้อยล้าน
ร้อยล้านใช่ใช่
เฮ้ยร้อยมากกว่าพันพันมากกว่าร้อยดิ
เออก็ถูกแล้ว เองจะร้อยนี่ฮะ
เขาพูดผิด
โอ้ยตายาบหนาบเกินไปหัวหน้า ได้การ โพดโผ
เจ็บ
เกินคาด
บ
ไม่ใช่มันหลายคนนี่ โคตรเท่เอามาให้เบิร์ด มีของใครบ้าง
เรานั่งรอเสียตีนะเสียเอ้ยไม่ใช่
ของประธานห้างอะไรนะโพดโผ
นั่งรอเสียแบงค์เสียแบงค์เสียแบงค์
ไอ้ตามก็ได้การเสียตีก็เกินไปหัวหน้า อย่างวะเฮ้ยอะไรวะ
อันใหม่นะอะไร
อันใหม่ของเสียตีอะไรวะที่แกชอบพูดอะ
อะไรวะอันใหม่นะ
แมนยูติหัวหน้าเอ้ยไม่ใช่
นั่น ล่วงมาไม้เดินลงมา เขาเดินลงมาเองตัวนั้น
ท่ายากเลยเมื่อกี้ ไปนั่งรถกับไอ้ตีไปเที่ยวหนึ่งไป
เริ่ม
ไป อ้วน
เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถกับเสียตีนะคะ ไปด้วย เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถเล่นกับเสียตีกัน โอ๊ยเปิดไม่ได้ โอ้ยก็เปิดยากแท้
ต้องเปิดอย่างแง่งต้องเปิดอย่างแง่ง
โอ้ ยเดี๋ยวหนูไปนั่งรถเล่นกับเสียตีก่อน เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันดีกว่า
เอ้า
นั่งอยู่คนเดียวน่ะ
ทำไมนั่งเหงาเลย
นั่งอยู่คนเดียวนั่นแหละโอ้นี่เราอยู่กับเสียตีนะคะตีเล็กสายมัน
โอ้ เอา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 มาแล้วมาแล้ว
ว้าว
มาแล้ว
เธอไปนู่นเธอไปนู่นเร็ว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 
เอา
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยเขาให้ขับยังไม่ถามเจ้าของรถเขาเลย
เอาเอา
เฮ้ยใส่ยังไงใส่
ฮะ
นั่นเกียร์ถอย
อ๋อนี่เกียร์ถอย
เจ้าของรถ
ดึงมานี่ดึงมานี่
เขาอนุญาตยังเนี่ยโอ้
นี่โดนสามแล้วมั้งเนี่ย อันนี้โดนสามแล้วเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
สามกูก็ออก
โอ้ทำไมมันยาวอย่างนี้ล่ะนี่ต้องดูดิ ป๊าด โอ้มากวน นะเราว่าเราจะไปนั่งรถกับเศรษฐีเด้อวิ่งตามมาเด้อ อะไร
เดี๋ยวเร่งแอร์ก่อน เดี๋ยวเจร้อนเดี๋ยวเจร้อน
ยุงด้วย
เปิดประตูไว้เมื่อคืน
เอาไป บอก
โคตรเท่เลย
โอ้ยดูท่านั่งดูท่านั่งขับ
<laughs> สบายมาก
อะไรจะสบายขนาดนี้
โอ้ทำไมอ่ะ
ขับรถพ่วงกับขับหกล้ออันไหนดีกว่ากันพี่
มัน
เคยขับแต่ของใหญ่แล้วมาขับของเล็กเป็นยังไง
ก็ดีกันคนละแบบ เออนี่เบาะนี่มันมีโหลดหน้าโหลดหลังเหมือนของเราเลย
อะไร
แต่ว่าตอนนี้มันไอตัวยกน่ะมันหลุดมันก็เลยยกขึ้นไม่ได้ตอนนี้ เลื่อนได้อย่างเดียว
เกียร์อะไรวะ
<laughs> เกลียดอะไรวะ
น่าจะเกียร์สาม ทำไมมันหลวมอ๋อ เข้าทางไหน
มันจะดัง
แต่ว่า
มันจะดังผมก็เลยหมุนออกไอที่รองอยู่ตัวนี้มันหลุด
อ๋อ
ไอ เราไปเทที่ไหนนี่
เขาพอแล้ว
อ้าวเขาพอแล้ว
ตรงที่ผมไปเทนะเขาพอแล้ว
โอ
อ๋อแล้วไปตรง้ไหนอ่ะ
ไม่รู้ นี่แหละว่าจะจอดถามทีมงานนี่แหละ
อ๋อ
เราต้องลงมาจากทางไหน
โน่นไปลงจากฝั่ง
แล้วหกล้อมันต้อง
อ๋อนี่อันนี้ตักด้วยนี่ตัก
เอาแล้ว มันขึ้นบนมานี่บอก
ใช่
ใช่
ขึ้นบนออกมานี่ไง
เราต้องแอบใช่ไหม
พอจอดอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้
มันหลบได้ไหมอ่ะ
หลบได้
ได้แล้ว
ไม่ถนัดแล้วมั้งขับเล็กๆน่ะ
พอขึ้นของใหญ่แล้วเจอของเล็ก
ไม่ถนัด
ช่างเอี๋ยว
เอ้าไปไหนนั่น
แสดงว่าเขาไปเทที่ใหม่
นู่น
เพราะว่าตรงนั้นเต็มแล้วไงก็ดีแล้วเข้าไปนี่เราลงนู่นแล้วก็ขึ้นนู่น
น่าจะยังไม่มีหรือมั้ง
อ๋อ
น่าจะยังไม่มีนะมันจอดแล้วนั่น เพราะว่า
อ๋อ
อีกเจ้าหนึ่งเขายังไม่ได้ตกลง
อันนั้นไม่โคมาจากไหนล่ะ
แมคโครอีกทีมงานหนึ่งเขามาทำงานปากบ่อ
อ๋อนี่ขุดจาก
ว่า
หน้าบ่อตรงนี้
ไม่แน่ใจว่ารถไถเขาเดี๋ยวรถไถน่าจะโทรมาบอกถ้าเกิดว่ามัน ยังไม่พอ
เราก็ลงไปยังไงบอก
โอ้ โอ้ย เออ สลัดเสียวเด้
หาช่องทางเอาเอง
อ๋อเราทำกับเขาดูดิเป็นยังไง
โอ้ย ขับดีๆนะ
เราก็ขับดีๆ
เออ ดูช่างเอี๋ยวดูช่างเอี๋ยว
เบรกมือไม่อยู่ไม่ต้องดึง
<laughs> เบรกมือไม่อยู่
อย่างวะ ร็อกกี้นี่ตำนานเลยนะเนี่ยร็อกกี้ แต่สติกเกอร์เสียตีมันไม่เหมือนของเราเนาะ
ยังไง
ของเรามันจะเป็นใสเลยอะ
ของผมนี่ให้เสียวิทย์เขาทำแบบ
อ๋อ
เป็นทึบ
วิดสติกเกอร์
ใช่นี่สติ๊กเกอร์เสียวิทย์ด้วยนี่ตั้งแต่สมัยไปงานที่
แม่นมั้
อำเภอศรีขอรภูมิอ่ะ
แต่คันนี้มัน ฝั่งนี้อะมองง่ายเอ้ามีกล้องด้วยเหรอ
มี
โอ้
เจ๊บุญเส้นใส่ไว้
โคตรเท่เลยอะรถนี้มีกล้องด้วย
เออเจ๊บุญเส้นใส่ไว้ไงไว้จับเสียตี
อันนี้อะไรนี่
สวิกหวอแต่ว่าถอดหวอออกแล้ว
อ๋อ
เหลือแต่
ถามไปงั้นแหละ
อันนี้จอก็ไว้ดูแต่ว่าไม่ได้ต่อ
จอไว้ดูก็ใช่ก็ถูกแล้วไง จอไว้ดู เออ
ก็ไว้ดูนั่นแหละ
ก็ใช่ไง
ดูสองคนนี้
ก็จอไว้ดูเนี่ย
ไม่ ตอนนี้นะมันไว้ดูเราไม่ใช่ให้เราดูมัน
อ๋อ
เออ
1 2 3 4
ห้า
5เครื่องคนเดียว
ไว้คุยกับกิ๊กไงกิ๊กด้วย
หก มีหกอยู่ในรถกระบะ
เครื่องนึงไว้คุยกับกิ๊กอืม
อย่างชินแล้ว เฮ้ย
ดู เสี่ยแบงค์มายัง
ใครจะไปรู้ล่ะ
เมื่อกี้เราจะกลับแล้วนะเสี่ยแบงค์ไม่ให้กลับก็เลยต้องกลับมาคืน
เออ ทำไมเนี่ย ฮะ
ไม่รู้ทำอะไรผิดไว้หรือเปล่าเสี่ยแบงค์โทรตามดักไว้เลยอ่ะ
ไม่จ่ายตังค์เขาหรือเปล่าเนี่ยช่างเอี๋ยว
สงสัยน่ะเออ
ฝั่งไหนวะ
มองยังไงแล้ว
อย่าชนรถแมคโครแล้วเดิน
<laughs> เอ้ย
เอาใครอยู่นั่นใครมาเดินอยู่ มาสั่งดินป่ะ
สงสัยมั้ง
ปกติมันต้องแอบมานี่บอก
ถ้าเกิด ใช่ แกน่าจะมาสั่งดินนะเนี่ยดูแล้ว
โอ้โห
อย่าเพิ่งมาครับ
อันนี้กำลังขุดใช่ไหมนี่กำลังขึ้นใช่ไหมนี่ มองไม่เห็นอะ
มันจะไปทางไหน
เปิดกระจกได้ไหมนี่ ไปทางไหนล่ะ
เปิดประตูเลย
เออฝุ่น
พี่แหม่มให้พี่แหม่มมันเอารถไปดันดินให้แน่มองนั้นแม่
ครับผมบอกเพื่อนแล้วครับ
บอกเขาแล้วเพราะรถเขายากแม่มันตันทาง
ครับผมเดี๋ยว
เราจะค่อยๆไปเอาเงินพร้อมเลย
ครับครับ นึกว่ามาสั่งดินที่ไหนได้
<laughs> มาดันดิน
เราไปเทและขวางทางเขา บริการประทับใจ ใช่ไหมเจเอ ช่างเอี๋ยวบริการเจเอประทับใจไหม
แขก ไม่เลย บ่นทุกวัน
<laughs> จริงป่ะพี่
ดู
ใคร
ไม่ดูแลเหมือนไข่ในหินป่ะ
โอ้ดูแลอยู
<laughs> ไข่ในหินอะไรล่ะวาด
่บ้า
อันอะไรนะสมบุกสมบันคืออะไรนี่ ไม่ใช่ไข่ในหินดอก คนนี้น่ะ
เอาละครับออกตัวแล้วครับ
ไปแล้ว โอ้ ไหวไหมนี่ ดูเสียง
เป็นไงลั่นสะใจไหม
<laughs> ไม่พาเจ๊วุ้นมานอนนี่ด้วยเนาะ โอ้
เจวุ้นขี้ร้อนนอนลำบากแน่นอน
ขี้ร้อนกับ
ถ้าวุ้นมาด้วยก็น่าจะนอนรีสอร์ท
เสียงมันออกเหมือนปากเดียว
บอกต้องโมใหม่แล้วมั้งเนี่ย แต่อยู่ที่บ้านเหลือไหม
ไม่ได้
เราว่าจะมาให้เสียตีขับให้นั่ง
ขากระ จกยุ่นดูดีไหม
แล้ว
ตำแหน่งของคนขับ
ก็เลยกลายเป็นเสียตีได้นั่งเนี่ย
แต่ถ้านั่งงี้ต้องเอาเข้ามานิดหนึ่งแต่ถ้าอย่างงี้มันพอดี
ไม่ได้ก้มไม่ได้มองเลยเนาะ ใช่ไหม
ใช่
อ่า
แต่ของ36มันอยู่ตรงนี้ไงเวลาพอมานั่งโหลดมาอย่างนี้เตี้ยๆอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า อ๋อ
เออมันจะเห็นพอดีช่วงนี้ไง
เออ
เออกับช่วงนี้ แล้วมันก็จะเตี้ยพอดีไง แต่เสียตีไม่ได้ใส่เบาะโหลดไง
ก็เลยเป็นแบบนี้นี่ไงเสียแบงค์
เรากระโดดขึ้นมานี่เสียแบงค์มารอแล้ว <laughs> ไปละลง
ไอ้ผมจะต้องไปดูผมจะต้องไปถามก่อนทำไม
โอเค ไป
เสียแบงค์
เจอกัน
ไม่
ไปครับ
<laughs> ผมจะต้องไปถามก่อน <laughs> เสียตีบอกต้องแอบรถก่อน
ไปดูนะ
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะโอ้ตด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 
แบงค์สวัสดีครับ
อ้าวไปแล้วบ๊ายบายค่ะ